สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันล่ะครับ
วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดครับวัดอะไรนะ มุจลินครับ
มุจลิน
มุจลินที่นี่มีอะไรเอ่ยเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ
คือ
มีสัตว์อะไรครับพญานาคมีกี่ตัวครับ
พญานาค
หลายตัว
มีหลายตัว
มีตัวสี
ขาว
ขาวแล้วก็เดมโบแล้วก็ดำเขียวฟ้า
แล้วตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราไปทำอะไรบ้างภายในวัด
ใช่ ไปวัด
เรามาถึงเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
เราไปสวดมนต์ไปไหว้ปลา เช้าเราก็ไปปล่อยปลาก็ไปให้อาหารปลาครับ
อ๋อแค่นี้เหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
ไปไล่สวนสัตว์
ตอนนี้เราจะไปเที่ยวใหม่ครับวันนี้ไปเที่ยวหลายเที่ยวครับไม่ใช่เที่ยวแค่เที่ยวเดียวครับ
ไปแล้วใครจะเป็นคนนำทางไปภูมิใช่ไหม
แม่
ครับ
ไปเลยกันเลย
ไปกัน
Let's go
วันนี้เราที่วัด พุทธจีนครับอย่าวันนี้อย่าเพิ่งไปสวดมนต์แล้วก็ไหวเดี๋ยวก็ไปให้อาหารปลาก็ปล่อยปลาด้วยครับแต่มีปลาจุกหลายตัวด้วยครับ
สวัสดีครับหรือยังเนี่ย
สวัสดี
ครับ
อ๋อสวัสดีครับแล้วเหรอ
แม่ใช่สวัสดีครับ
แม่รู้ไหมที่เนี่ยมันมีพญานาคขาว
ท่าน
พญานาค
สักการะ
พอแต่
หลวงพ่อนาคแล้วนะครับนะ
พญานาคสีขาวมี 5 หัว
ดูทั่วแล้วนะครับทำบุญกันทั่วแล้วก็อย่าลืมมาที่กองอำนวยการนี้นะครับ
ไป อันไหนครับนี่ใช่ไหม นี่พญานาคตัวสีขาว
มีตัวครับ
นะ กองอำนวยการของเราก็มี
อีกตัวหนึ่ง ไป
เป็นตัวเรนโบว์
กระเบื้อง นะครับ
อ๋อเป็นเรนโบว์
กระเบื้องนั้นนะครับเราจะซื้อเราจะเช่าเท่าไหร่นะครับก็สั่งใส่ตู้ไปเลย
นี่ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราไม่มีราคาค่างวดนะครับนะ
ใช่ใช่นี่ครับ
เรามีที่ดินอย่างเดียวครับที่มีราคาก็ตารางวาละ1 บาทเท่านั้น
อ๋อนี่เป็นสีเรนโบว์ นี่เป็นสีเรนโบว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับนะ
มีสีอะไรมั้งครับเรนโบว์
มีสี
อันนี้เป็นกฐิน
ฟ้าเขียวเหลืองแดง
เป็นพระป่านะครับนะ
แล้วก็
เป็นพระป่านะครับ
แล้วข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้เป็นอะไร
วัดเจดีย์ครับ
เป็นอะไรครับข้างบนนั้นน่ะ
เมื่อท่าน
มีพญานาคเต็ม
ครับ
จะขอ
แถมมีลูกบอล
โชคขอลาภนะครับจากกุมาร
เอาจะ
อ๋อแล้วเราไปขึ้นไปไหว้มาแล้วใช่ไหมครับ
ไข่ก็ทางนี้เลยนะครับนะต้องกองอำนวยการนี้
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้
นะครับ
มีบ่อน้ำด้วย
เมื่อท่านมาแล้วนะครับนะมาทางกองอำนวยการก่อนแล้ว
เห็นบ่อน้ำด้วยมีปลาไหมครับ
เป็นปลาทอง
ครับ มาหยิบดอกไม้ธูปเทียนกัน
เหรอครับ
ปลาทอง
ก่อนนะ ครับนะไปสักการะหลวงพ่อนาค
แล้วข้างด้านหลังนู้นมีอะไรครับ ด้านหลังนู้นน่ะ
นะครับ
ด้านหลังนู้นน่ะแม่เห็นมีท่าน้ำด้านหลังนู้นมีอะไรอะครับ ด้านหลังนู้นเห็นมีท่าน้ำ
คือน้ำครับ
ดอกไม้ธูปเทียนเราอยู่ตรงนี้นะครับ
มีเขาไว้ทำอะไรเหรอครับ
ปล่อยปลาครับ
นะ
เหรอแล้ว
ปล่อยปลาดุกแล้วก็
ดอกไม้ของเราก็ไม่มีราคาค่างวดหรอก
ให้อาหารปลาครับ
ปลาตัวละเท่าไหร่ครับ
ครับนะ แล้วแต่เอาสตางค์ใส่ตู้เลยนะครับ
ปลา ถ้าปลาห้าตัวก็
20 บาท
20 นะ
ถ้ามี 5 บาท 10 บาทแล้ว
อ๋อ
บาทครับ
ก็ใส่ตู้ไปได้เลยนะครับนะ
แล้วน้ำเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
หยิบดอกไม้
ไป
น้ำบุ๊กมากเลยมีแพให้เอาเลยครับ
นะครับ ธูป 3 ดอกดอกไม้1 กำนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้หลังจากมาทำบุญที่นี่แล้วเนี่ย
แล้วขึ้นข้างบนเลยนะครับนะ
ชื่อวัดอะไรนะ
ไปข้างบนนู้นเรามีไฟ
วัด
วัดพุทธยิน
ให้จุดนะครับข้างล่างเราไม่มีนะครับนะ
อ๋อพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง เรามาทำบุญที่นี่วันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ข้างล่างเราไม่มีไฟนะครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ
ไม่มีไฟให้จุดไปนะ
เหรอครับ
แถมเราจะไม่ไป
ครับนะ ไปข้างบนเลยนะครับขึ้นบันไดนั่นแหละครับนะ
เที่ยวเดียว เราจะไปร้านฉายผัดด้วยครับพร้อมกับทุ่งทันตะวันด้วยครับ
อ๋อ
ว่าโน่นครับหลวงพ่อนาคเราอยู่ข้าง
อ๋อที่นี่ที่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลพบุรี
บนนู้นนะครับนะ
จังหวัดลพบุรีใช่ไหม
อันนี้เป็นกุมาร
ใช่
ที่วัดอะไรนะ
ไข่นะครับ
วัดมุด
วัดพุทธยิน
มุจลิน ภูมิใจ อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
ปลาดุก
ปลาดุกใช่ไหมปลาดุก
ปลาดุกเดี๋ยว
เรารู้ได้ไงว่ามีว่าเป็นปลาดุก
อ๋อดูจากรู
มันมีหนวดยาว
เป็นลูกปลาดุก
อ๋อ ปลาอะไรเนี่ย
แถม มันมีหลายตัวด้วย
ปลาดุกปลาดุก
ใช่
แถมมันมีหลายตัวด้วยเดี๋ยวเราเพิ่งไปปล่อยปลา
เอาไปปล่อยมากี่ตัวครับ
ห้าตัวเดี๋ยวจะก็มีคนอื่นมาปล่อยก็กลายเป็นกี่ตัวไม่รู้แหละ น่าจะถึง 100ตัวมั้ง
หนูนับไม่ หรือว่าบางทีก็อาจจะหน้าเป็นพันๆและล้านตัว
อ๋อ
มันจะได้อีกนะครับ นั่นแหละวิดีโอนี้มันจะชัดนะครับ
อ่ะพนมมือพนมมือภูมิใจ
วิดีโอนี้จะชัดนะครับ
หลวงพ่อพร นะครับก็มีลูกศิษย์ประชาชนนะครับไม่มีการแยกออกมา นะครับนะไม่ว่าหลวงพ่อนาคนั้น
อ้าวไป ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย บูชาประทีป ร่วมทำบุญ วันอาทิตย์สีแดงสวด6 ครั้ง
เฮ้ย
วันจันทร์15
ได้ยิน
ครั้ง
วันอาทิตย์สีแดงมาจันทร์
วันอังคารสีชมพู8 ครั้งภูภูมิวันอะไรครับ
วางคายสีน้ำพุแปด เนี่ย
วันพุธ17 ครั้ง ภูภูมิวันจันทร์ วันจันทร์กี่ครั้ง ภูภูมิไปดูสิ ราหูกลางคืน 12 ครั้ง
กลางคืนที่สอง
วันพฤหัสสีแสด 19 ครั้ง
เฮ้ยยาวยาว ยาวยาวยาว
วันศุกร์สีฟ้า 21 ครั้ง
วันดาว
วันเสาร์สีม่วง10
วันดาว
ครั้ง
วันดาวไม่ใช่สองไม่มีแม่พูดนะ
ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อทำบุญ ตามวันใส่ได้เลยครับ อ่ะ เงินที่แม่ใส่
ก็เอาเงินแค่นี้
ใช่อ่ะ ใส่มาเลย
แม่เงินหนู
ครับ
แต่อันนี้หนูยังไม่ได้ใช้
แล้วครับ
แต่นี้หนูได้จ่ายเพราะหนูมีเงินเยอะอยู่แต่ต้องจ่ายนี่ไปถึงนี้ มีเงินหนูไม่มีเงินครับ มีก็ไม่ และพนม
เกินใช่อีกนะ
ครับ ไป ไหนมายืนตรงนี้หน่อย ถ่ายรูปรวมหน่อย ถ่ายรูปรวมตรงนี้หน่อยครับ ยืนตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
โอ้ยน่ามี
ตรงนี้ยืนเฉยๆยืนเฉยๆครับ
ก่อนนะครับตารางวาละ1 บาท
บาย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 
นะครับ ถามคณะกรรมการนะครับนะถ้าท่านไม่เข้าใจก็ นะครับนะกรรมการ ก็จะชี้ให้ท่านเขียนนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นก่อนสวัสดีครับก่อนทำยังไง
สวัสดีครับ นี่ผมเจอกับภูมิใจต่อภูมิใจจะต่อยีนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ